ตอนนี้เราได้ จัดสถานที่เลี้ยงกบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาอีก ยี่สิบ ตัวค่ะทุกคน ถ้าไม่ทำอย่างนี้เขาก็จะกินกบเล็กนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องป้าอ้วนค่ะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาทุกคนมาเตรียมบ่อกบกันค่ะ เป็นบ่อดินนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เอา ตาข่ายนะคะ ตาข่ายไนล่อนนะคะ มาวางทาบใส่ไม้ เราจะทำเสาก่อนนะคะทุกคน ป้าอ้วนก็จะทำทั้งหมดหกเสานะคะ แล้วก็จะทำให้มันแหลมนะคะ เพราะเราจะ สับลงดินค่ะ อันนี้ค่ะทุกคน ก็จะทำให้มันแหลมอย่างนี้นะคะ เพื่อว่าเราจะ ทิ่มลงไปในดินค่ะทุกคน เป็นเสานะคะ เราก็จะเหลาให้ไม้ไผ่แหลมอย่างนี้นะคะ ทุกคน เพื่อที่จะให้ตอกลงในพื้นดินง่ายนั่นเองนะคะ เราก็จะ ล้อม ตาข่ายไนล่อนก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่า จะทำขนาดไหนนะคะ ก็จะเริ่มตอกหลักแล้วนะคะ ไม้เราค่อนข้างจะบางนะทุกคน พื้นที่เราค่อนข้างจะแคบนะคะทุกคนก็ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นเบียดเบียดกันประมาณนี้นะคะ ทั้งเป็นบ่อกระชังนะคะทุกคน นี่เป็นบ่อกระชังนะคะ ที่เรา ได้ทำไว้นะคะ ก็จะมีสแลนนะคะ มุงไว้นะคะทุกคน เราจะเริ่มขุดแล้วนะคะทุกคนเพื่อที่จะนำ ผ้าไนล่อนของเราเนี่ย ลงเข้าไปในดินนะคะ แต่ว่าขั้นตอนนี้อยากจะให้ลึกกว่านี้นิดนึงนะคะทุกคน ถ้าเปรียบเทียบได้ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ ประมาณหกนิ้วถึงถึงสิบนิ้วก็จะดีนะคะทุกคน หรือไม่งั้นถ้าตื้นแบบนี้ก็ต้องมี ก็ต้องมี ไม้ที่เป็นไม้ไผ่สำหรับปักชายของ ผ้าไนล่อนนะคะทุกคน อันนี้มันตื้นไปนิดนึงนะ แล้วก็ไม่ได้ปัก ไม้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่ เราขุด รอบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำดินมากลบนะคะ กลบชายของ ผ้าไนล่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ชายมันเปิดแล้วก็กันกบออกมานั่นเองนะคะทุกคน กบของเราก็จะขาด กะละมังใส่น้ำไม่ได้นะคะทุกคน ดังนั้นเราก็ขุดหลุมลงพอดีกับก้นกะละมังนะคะ แล้วนำกะละมังของเราเนี่ยวางลงไปนะคะ โดยจะให้เอียงมาด้านที่สามารถทำให้น้ำไหลได้นั่นเองนะคะทุกคน เราจะไม่วางราบๆนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราได้ จัดสถานที่เลี้ยงกบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะ เปิดน้ำใส่กะละมังกันนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ให้กบ เล่นน้ำนะคะ แล้วก็เอาไว้สำหรับโปรยอาหารใส่นั่นเองนะคะ แต่ว่าการจัดวางกะละมังเนี่ยจะทำให้เขาเอียงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการเปลี่ยนน้ำนั่นเองนะคะ ให้เขาไหลออกไปด้านที่ เราเอียงลง พื้นนะคะทุกคน เพื่อนๆคอยสังเกตดูนะคะ เวลาน้ำมันเต็มมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่เลยจ้า พอน้ำเต็มเขาก็จะไหลออกแบบนี้นะคะ ดังนั้นหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ฝนตกใส่เขาก็จะไหลออกอัตโนมัติอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ป้าอ้วนก็จะทำร่องน้ำให้เขาไหลนะคะ ไหลได้สะดวกนั่นเองนะคะ ตอนนี้สวน ของเราจัดเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าที่เลี้ยงกบของเรานะคะ <laughs> ป้าอ้วนก็เรียกสวนเนาะ มันเหมือนมีต้นไม้หลายๆชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยนะคะป้าอ้วนก็จะเอาใบเตยลงผักบุ้งนะคะ ต้นข้าวนั่นเองนะคะ ที่ เป็นหย่อนๆนี้เป็น ป้าอ้วนทำไว้สำหรับ เดินเข้าเดินออกนั่นเองนะคะทุกคน พอเราเราเสร็จภารกิจแล้วเราก็จะจับมัดขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะทำเป็นโครงนะคะ เอาไม้ไผ่ตั้งขึ้นแล้วก็ จับไม้ราวมัดอย่างนี้นั่นเองนะคะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอา ผ้าไนล่อนของเราเนี่ยนะคะ ฝังดินเนาะเหมือนที่ป้าอ้วนเอ่อทำให้ดูช่วง เย็นๆนะคะ เราก็จะเอาไปฝังดินแบบนี้ค่ะ มันก็จะอยู่แล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็จะ เอาผ้าไนล่อนของเราเนี่ยมัดใส่ราวนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็จัดสวนเนาะ จัดต้นไม้ให้เขาหลบซ่อนนะคะ ที่หลบซ่อนป้าอ้วนก็ไม่มีนะคะ ก็จะใช้เป็นกระเบื้องนะคะทุกคน จะให้เขาหลบซ่อนแล้วก็กระเบื้องคุณสมบัติของเขาก็คือ ช่วยเรื่องของ ความเย็นนะคะ เขาจะมีความเย็นนะคะทุกคน ใต้ต้นกล้วยนะคะ จะเพื่อนๆสังเกตได้ว่าจะมีใบกล้วยด้วยนะคะป้าอ้วนจะทำไว้เป็นที่หลบซ่อนของกบอีกทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปจับกบมาใส่นะคะ นี่เลยจ้ะ ทีละตัว ปล่อยลงในน้ำ เทลงในน้ำ นี่เลยจ้า ลงน้ำมั่งไม่ลงน้ำมั่ง <laughs> ช่างเขานะคะ นี่เลยจ้าทุกคน ก็จะคัดเอาไซส์ใหญ่ออกมานะคะ เพราะว่าเขาแลดูเป็นส่วนน้อยเนาะ นี่เลยจ้ะ ป้าอ้วนเอามาเทรอบสองแล้วนะคะ ประมาณอีกยี่สิบตัวค่ะทุกคน ปล่อยเขาลงน้ำเลยนะคะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้เขาก็จะกินกบเล็กนะคะ นี่เลยจ้ะ ไม่ได้นับเลยนะ <laughs> ประมาณยี่สิบตัวนะทุกคนนะ นี่เลยจ้า ค่ะเพื่อนๆเราก็จะใส่ไม้ลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาไต่ออกมาเล่นข้างนอกนะคะ ค่ะเพื่อนๆป้าอ้วนเพิ่มสปริงเกอร์มาด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ให้กบเขาเล่นน้ำนะคะ แล้วก็เป็นการรดน้ำต้นไม้ไปในตัวนะคะ นี่เลยจ้ะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้ป้าอ้วนนำกระเบื้องนะคะมาเสริมข้าง บ่อนะคะ เพื่อป้องกัน แมวนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงของป้าอ้วนนะคะ เขาชอบตะครุบนะคะ แล้วก็ ช่วยเรื่องของงูนะคะ ก็จะระดับหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังดีนะคะ วิธีการก็ไม่ยากนะคะนำกระเบื้องมาเรียงกันนะคะ ให้ร่องกบร่องนะคะ แล้วนำไม้ไผ่มาตอกนะคะ ทุกคนตอกประกบสองด้านอย่างนี้แล้วเอาเชือกมัดค่ะ ทำแบบนี้ทั้งหมดสี่ด้านของบ่อเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า คอยดู อี พี หน้านะคะทุกคน ว่ากบของเราจะตัวใหญ่ไหมนะคะ แข็งแรงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวป้าอ้วนจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนทำคลิปถัดไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ หรือว่าใครมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ ยินดีตอบคำถามทุกท่านเลยนะคะ ก็ป้าอ้วนก็เลี้ยงครั้งแรกนะทุกคนนะ ยังไงก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ